นี่แหละครับอาหารเที่ยงมื้อนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ น้ำมีโทม มันฟูขึ้นครับพี่น้องว่าว่างมีดลงนี่หาดย่อยๆนี่มันเป็นไส้อ่อนอย่างนี้ไส้อ่อนดีแต่มันอ่อนปาดง่าย
ไปหาเก็บเวทีไปอย่าง
เรียบร้อยไปขันนึงเลยนะ
รถเกี่ยวเขา อืม พระท่านไปอยู่ได้เถอะ
สวัสดีครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเขาพ่อน้องจอม
ป๊าดโถ
เพิ่นตากเขาไว้ เขาเจ้างามขนาดได้พี่น้องเพิ่นนะ อืม เพิ่นซื้อเขาเจ้าหลายปีนี้เพิ่นกระตะมื้อนี้แหละครับเพิ่นก็เอาเสื้อแดด ทางลมยังซุ่มๆแน่อยู่ครับพี่น้อง
โอ้ยังสุ่มๆเนี่ยทุกคน
นี่นะ นี่แหละชีวิตชาวนาครับพี่น้องได้เข้าได้นำมา ตากับโอ้ภูมิใจดีเจอที่ได้นอนแล้วได้อยู่ได้กิน ขันซื้อเพิ่นกินโอ้ปีนึงหมดเลยปีนึงหมดหลายบาทได้ครับพี่น้อง
ได้ขาย
นี่แหละครับ เพิ่นยังอีทงนึงผมเด้ที่มีได้ท่านได้เอาขึ้นมายังเป็นข้าวเหนียวครับพี่น้องอันนี้เป็นข้าวเจ้าเพิ่นเอามาก่อน
อ๋อ ฝากยังถึงน้องจอมนะครับพ่อครับ
เออก็จะ ฝากอัน
ฝากมากันเอาเขาขึ้นเล่าซอยกันเด้อวันนี้ครับน้องจอม
หมาย เพิ่นก็ละมามีได้เอาเพิ่นเป็นเฮือกำลังเจอพ่อแม่ก็โอเคละ เป็นกำลังเจอพ่อแม่เนี่ยเด้อจอมเอ้ย
<laughs>
<laughs> หรือว่าคันได้เงินเดือนหลายก็สีฟ้าฟ้ามาจังน้อยก็ได้
นี
<laughs> พอ่ได้ค่าเกี่ยวเขา <laughs> คือพระใจคืออย่างวุ้นนี่ไม่ใช่ได้ทำละ ไปพี่น้องบ้านนี้เราไปอันนั้นเราไปให้ประเดะ ซอยอันฐานก่อนซอยยายปางก่อน <coughs>
นี่ละจอมเขาหน้าน้องจอมครับผม
โอ้ได้การอยู่เขาเพิ่นงามดีปีนี้ มีรถเอาเอาเงินเสือรถค่อยเนี่ยจะอุ้มนึง ไปฮอดเฮาก็ได้เฝ้าเด้ นี่สบายรอบนี้ก็ได้
เขาแก๊งให้เขามี
นี่แหละครับเอาปลาเดะ ปลากระดีตัดโหเฮากระปุกไว้ก่อนครับพี่น้องครับหากพี่น้องเพื่อสนใจจะได้ปลาเดะไปอยู่ไปกินเด้อครับพี่น้อง
จะพูดเราจะบาทครับพ่อ
ปลากระดีตัดโหกระปุกละหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับผม นี่ได้ไปอยู่ไปกินปลากระดีตัดโหครับพี่น้อง อย่างแซ่บอย่างโน่เลยแหละครับเสิร์ฟตำมะฮุ่งเสิร์ฟต้มเสิร์ฟแกงได้เบิดแหละครับโอ้ต้มมีเสิร์ฟก็ได้ต้มเสิร์ฟแต่แกงก็ได้นะครับพี่น้อง ครับเสิร์ฟตำมะฮุ่งตำมะโถสุดยอดละครับ สวานขึ้นมาเพื่อพี่น้องเบิ่งดูใหญ่งามๆ ปาด ตัวใสเงาวับเลย อ๋อสีชมพูอองตอง
ปลาแดกคือเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อครับ
เป็นละเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
สีอ่อนนี่เนื้องามซะดินี่นะ
เคยจะสิ
ฮะ
อาซีสิ
จัดเลยพี่น้องมันจากตัวขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง สีแล้วก็เราไว้กินเลยได้ตัวนี้เรามีเอาลงได้ เราให้กินให้เบิ่งค้อมกระไดครับพี่น้อง
นั่นเด้
อันเดีเบิ่งรสเนื้อมันครับเนื้อ
ร้านไผ่
ว่ามันเนื้อปลาทูพอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเนื้อปลา
อืม
อดไม่ได้เอาสักคนเดียว
<laughs>
โหดแล้วพ่อใหญ่
ขอให้จังหน่อยก่อนได้พี่น้อง
ขายปลาแดกกันสิล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้อง อืมได้มาคิดดิบกับเขาฮ้อนๆก็เลยเฮาเดี๋ยวครับว่ะ ตัวนี้เราไว้กินแล้วครับพี่น้องแมวเซอร์หมูแล้ว
เนี่ยมาแก่
เพราะว่าเอามาซิมแล้วหามังเซอร์ไว้ก่อน อืม
อืม
โอ้ แซ่บพี่น้องเลยถ้าพี่น้องผู้ใดสนเจอสนใจเด้อครับกับพิมพ์คำว่าสนใจได้เด้อครับและได้ไปอยู่ไปกินทันทีเลยครับกระปุกละหนึ่งร้อยบาทครับผม
ครับผม
พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยครับ
หรือว่าผู้ใดแบบว่าบ่ถนัดก็สามารถโทรมาได้ครับผมที่เบอร์
อืมแซ่บ
ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง ครับพี่น้อง สามารถโทรมาสั่งจองได้ครับผม อืม
นี่ก็เราไป ต้มไส้หมูกินเท้งครับพี่น้องบ้านนี้ มันจะเท้งแล้วครับ
เอาเป็นเสียงไว้
อาหารเท้ง เอ้ยห้อยมันมันจะเท้งแล้วได้ใหญ่ต้มซุปก็พอดี
<laughs>
เออเฮากับต้มที่ละตัว
หมูเจ้าเอสทาไป
แม่น
เออ
ไปดังไฟต้มไว้เลย
แม่นตัว
โอ้โห
นี่แหละครับอาหารเที่ยงมื้อนี้ครับพี่น้องนี่ หลังจากแพ็คปลาร้าแล้วก็เรามาต้มไส้หมูนี่แหละครับจุเจียวมะนาวกินแซ่บๆตอนเที่ยงครับตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับสอบต้มสุกเสร็จแล้วก็พอดีครับ ว่ามันละมีขมแล้วเบิ่งใส่ยายปางเราแห่งยานขม ใส่หมูพอดี
ตัวเดียวเลยบ่นี่ครับพ่อครับ
พ่อก็มีหูคือเดียว
ปลาดหลายอยู่เด้นี่ครับพ่อ
ก็ประมาณกิโลนี่แหละพี่น้องใส่หมูน้อยๆแซ่บๆนะ
อันนี้เขาเขาเอิ้นว่าไส้อ่อนเนาะครับพ่อครับ
แม่นลูกเป็นไส้อ่อน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรา หอยไส้ว่าเฮือน ล้างเกลือก่อนเด้อพ่อเพิ่นว่าอ่ะเดี๋ยวจัดเธอลูก <laughs> ล้างเกลือซะก่อนอย่างละต้มครับพี่น้องลูกสาวว่าเอาไปล้างเกลือซะก่อนว่าซั่นล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือว่าซั่น เสื้อหลายๆก็มีเข้มแล้วเนาะเฮาละล้างอยู่
<laughs> ครับพ่อครับ
ส่วนมากก็มีตัวลูกสาวละล้างสำหรับพ่อน้อยสหอยมีล้างแล้ว
สายสายตรงเลยนะครับเนาะ
เออเพราะว่าเฮาละเอ็ดซุกอยู่ละเพิ่นว่ามันมีข่าวได้พ่อว่าซั่น โอ้มีแต่ในหันแคนเซอร์เอาล้างเลยล่ะ
อ๋อทรายเป็นผู้บอกพ่อสวัสดีครับ
เออเพิ่นบอกเทคนิคเพิ่น ต้องล้างน้ำเกลือก่อนเด้อพ่อเพิ่นว่า โอ้ยมีหยาแล้วลูกสิ มันจังบ่ข้าวแม่พ่อเพิ่นว่าเออได้ตัวว่ะ ล้างเรียบร้อยได้ครับพี่น้องนี่สะอาดดีแล้วครับบาดนี้ ใหม่ๆสดๆเลยได้ครับได้มาเมื่อเช้านี่แหละครับพี่น้องบัดนี้ละค้างหม้อก่อนครับพี่น้อง คือมีลม
ต้มใส่กระทะครับพี่น้องครับผม
ที่แรกว่าละเซอร์หม้อหูนี่ปะเอากระทะดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วครับพี่น้อง อ่านี่
โอ
อย่างแม่นแนว้มัน
ล่มครับ
ส่วนมากก็มีแต่ลูกสาวแล้วต้มสู่กินใส่หมู มื้อนี้พ่อน้อยโซ่ฝีมือเอง
แจ่วเฮาสิเป็นแจ่วบักนาวเนาะครับ
แม่นลูกเจียวมะนาว มะนาวสดๆจะต้นเฮานี่ละ
พ่อครับมันหม่องนี้ยายสมจิตเล่าปลูกหยังไว้นี่ครับพ่อ
ว้าย ผักเซียนผักมะโบบแต่ว่าผักมะโบบเกิดแล้วผักเซียนเห็นเห็นจักต้นอยู่พี่น้อง
อืม
เราปูเต็มเลยได้ผักมะโบบนะเลี้ยวไปเบอร์เริ่มๆแม่นเบิดหามีท่านใหญ่ครับพี่น้องก็ได้สองเบอร์สามเบอร์
อืม
หวายรุ่นนี้มันมีได้ขายผลบ่สนอ นั่นเราเลยแล้วว่าคือเราพอดีพ่อกินนี่ก็มีแน่พี่น้องครับ ผู้ไทยเพิ่นมากินผักมะโบบเท่าได แกงกินเพียวๆก็แซ่บเสื้อปลาแดะเสื้อเจียวเสื้อเขือธรรมดานะครับพี่น้องแซ่บเสย ผักเซนมีท่านเห็นว่ะ
<laughs> พี่เนตรคือได้ถุงเท้าเท่แท้
<laughs>
<laughs> โอ้ ถุงเท้าสีชมพู
เดี๋ยวเราเสิร์นโฮชิเคอร์ไว้ก่อนครับพี่น้อง ตะไคร้ใบกูดธรรมดาเขา เอากลิ่นหอม ดับกลิ่นข้าวครับตะไคร้เนี่ยเอาเสิร์น้ำต้มน้ำเปลือมันเวลาเอาไปต้มมันก็จะมีความหอมตะไคร้ขึ้นมาให้เธอน่ากินครับพี่น้อง ไปไปเก็บมะนาวบาด เออหน่วยนี่ก็สิบ่แก่หรอบ่นอนมาหมอนี่ ว่ามันเห็นหน่วยนึงอยู่ทางลุ่มมันสีใหญ่ๆกว่าหมู่ คืออยู่เลิกแท้ละลูก
ทางใดครับพ่อ
เลี้ยวไปหลายหน่วยเยอะแต่ว่ามันอยู่ในจักหน่อย ต้องอ้อมไปเอาข้างนั้นแล้วอย่างไรได้
ครับพ่อครับ เห็นเห็นบ่ครับพ่อครับ
มีท่าน
อยู่เป็นพุ่มกันกันกันเลยเด้อครับพ่อ
มันหน่วยเดียวๆอยู่ใหญ่ๆต่างหากแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่ครับ นี่นี่ครับพ่อครับนั่น
มันบัง <laughs> เดียวกันเด้อ สิเหลือล่ะ
พ่อพ่อพ่อเนี่ยมาทางต่ำครับ
ฮะ มันมันมันหน่วยสูงๆขึ้นนี่บ่ครับลูกมันหน่วยนี่บ่
แม่น อ๋อแม่นแม่นแม่นครับพ่อครับนั่นนั่นกับแม่น
เพราะเร็วมาแต่พูดว่ามันหน่วยนี้แล้วมันเกิดก่อนใหญ่กว่าหมู่ หน่วยนี้ละ นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน หน่วยหน่วยนี้ก็น่าจะใช้ได้ละเมื่อหน้าครับหน่วยเดียวนี่ก็พอละ อ่ะเลยเอาหน่วยมันแก่ครับพี่น้องโอ้หมด งาเลยเนาะ เนี่ย มันไม่แมนก็จะอ่อนเนี่ยพี่น้องได้บ่พุ่น โคตร
ครับครับ
โอ้ไม่หักก่อนแล้ว
<laughs>
ว้ายแม่นบ่ล่ะ เราได้ไปหาไม่แม่นไม่แล้วนี่
ได้แล้วพี่น้อง
นี่เอากับเป็นพ่อละถึงพี่น้องพ่อกระเทือน
<laughs>
แม่น ไม่แม่นมิสนี่เราได้ไปหามาซื้อไม่มันเดาะละเนี่ย
ไม่ต่อยมันอ่อนครับเลยแบบบิดบ่ขาดครับผม
สำนี้ก็พอแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ ต้นมะกรูดเท้า
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศหน้าบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับ
หกจังหน่อยช่วงนี้มีได้กวาดลมพัด
มองหันนี่เป็นหม่องที่แบบโอ้เป็นตานอนเว้นดีคักขนาดครับผม แต่ว่าต่ำกับบ่เคยมานอนจักเที่ยครับ
เพราะมันฟดแล้วล่ะพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้อย่างคักเลย
ฟดอาอาพี่น้อง
เราใส่หมูลงแล้วบาดนี่ บ้าน้ำคือเขียวงามแต่
เขียวตะไคร้ครับ
แมน ฮะ
เมนูนี่แบบง่ายๆครับผม
ฝาสึ่งนี่แล้วปิดไว้เพิ่มความร้อนเข้าไปอีก
ต้มแล้วเฮ็ดแจ่วก็คือจบครับ
แน่โอ้ท่านได้เสื้อเบอร์มะกรูดอยู่พี่น้อง ดับกินข้าวกินอัพพี่น้อง เสิร์ฟลงไปหอม ปิดไว้เลยแล้วบัดนี้
<laughs> ใส่หม้อ ใส่หม้อหนึ่งมาปิดครับ
ว่าพอดีอยู่ได้แล้วเนาะระหว่างฝาหม้อกับกระทะเฮา เฮาเดียวพอดีขนาด <laughs> เปิดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ว่าละพลิกด้านเพราะว่ามัน น้ำมีโทม มันฟูขึ้นครับพี่น้อง กลับด้านนี้ลงไป แต่กระซุกอยู่ดอกเพราะว่าเฮางุมฝาหม้อโอ้โห คงเสลูกมีไว้ดิ บ้ามันจะแสบแต่ละปิดไว้สนิทแล้วครับพี่น้อง
ใกล้แล้วบ่นี่ครับพ่อครับ
ห่วยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะลูก
หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเจ็ดสิบแล้วล่ะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์พอละครับพี่น้อง อ่ะไว้นี่ละ ลืมแต่ว่ายัดเสื้อปะซึ่งอยู่เลยที่แท้มันเป็นกระทะ <laughs> กระชอนมันคือมีแจ๊บสิเนาะ ตำแก้ว
ตำแจ่วทา ครับ
ไว้จำกับมัน ใส่หมูก่อนพี่น้องบ้านนี้ยายปางไปซื้อแก้วซื้อมาคิดมาก็ได้ทีเดียว
เอาไปซื้อมาเมื่อกี้เลยบ่ครับพ่อ
แม่นซื้อมาใหม่ๆมันมาดเลย มาคิดเบิดครับพี่น้อง
จากร้านใดนี่ครับพ่อ
ผู้ยุเมื่อเช้านี่มันมีท่านไงมีกินง่ายดอก
<laughs> ปลูกมื้อเช้า
มันร้านนั้นร้านปลอมบ่ทางในบ้านหมู่สิบพุ่นละคือละแม่นอยู่
อ๋อ หมู่หมู่สี่เราบ่ค่อยมีของสดขายเนาะครับพ่อ
มันมีได้ร้านขายกับข้าวประเภทนี้หรอมาเพราะมันมีได้ล่ะคือเบิ่งละได้แต่หมู่สิบส่วนมาก
ป๊าดพี่น้องครับผม
อ้อเฮ็ดบ่ยาย
ลมแฮงอีหลีครับ
ลมแรงตัวมันนี่ลมหนาว
ปื๊ด
โอ้ยตำแจ่วก่อนบัด
โอ้ อลังการงานสร้างอีหลีครับลมนี่
ต้องเสิร์ชชูรสก่อนมันยังตำลมแห้งแท้พี่น้องมันนี่เมื่อฝนแล้วล่ะคือคันลมเนี่ยนี่จัดซ้อนโสดไปเลยเอาไปตัดความเผ็ดอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โห
แนวคีบใส่หมูก็ไปละอ่าลมไหมอ้าวตำกระเทียมใส่จังหน่อยก่อนเด้อพี่น้องถึงกาบมันยังแซ่บ
หอมแม่ใหม่ๆเลยตัวนี้ครับ
ไปลกมาใหม่ๆมันมาดเลยเด่นพี่น้องฮะนะปลูกถ้าได้พออาทิตย์ก็ได้จักเบอร์นี่สองเบอร์หนึ่งสองเบอร์สามเบอร์เอาเสือเลยละนี่
กินได้ตั้งหาก
แมนเสือลงไปเลยอืมตำห่อเดียวนี้ละบาดนี้เสือน้ำปลาก่อนได้อพี่น้องบาดนี้เอาแบบเหนียวเอาแบบน้ำจางลางลูก
เอาแบบได้ก็ได้ครับพ่อครับ <laughs> ตามสเต็ปพ่อเลยครับ
เอาแบบจางลางจังหน่อยเนาะโอ้หน่อยนึงยังอยู่เดียวนี่
เสียดายกันเลย <laughs> บ่ได้เอาหน่วยที่ปิดมาครับพี่น้อง
มีท่านเห็นที่แรกเย่ปางเรามาเสื้อตำโทมยังเหลืออยู่นี่แต่ก็มีพ่อเท่าสันนี่
ป๊าดน้ำไหลอีหลีครับ
ต้องสมๆในแจ่วใส่หมู
อืมหอม
โอ้ นี่มันละลักพอแล้วบ่ขึ้นหลายแท้หลายกว่าน้ำปลาดีเนาะเดี๋ยวอันนี้มาขลนแม่มันลงโตแล้ววะโอ้ส้มมีทันถึงพี่น้อง
เพิ่มบักนาวครับผม
ต้องฝานทางนี้เนาะ
โอ้ยเบิ่งครับพันไร้เมล็ด
สื่อจะเกือบครึ่งหน่วยกันนะ
อืม
เนี่ยแซ่บแท้แน่นอนละบาดนี้ซิมเบิ่งวางยามีท่านส้มครับพี่น้องฮะเสร็จเรียบร้อยพี่น้องบัดนี้ใส่หมูสุกก็คือกินได้เลยแล้วบาดนี้
โอ้ย
สุกแล้วได้ครับพี่น้อง ได้การแล้วบาดนี้โอ้ว่างสิเลยแล้วลมพัดแล้วผิว
หอมห่วยๆครับพี่น้องครับผม
เลิงเติงตัง
ต้มใส่หมูจูแจวบักนาวครับ
มาเด้อพี่น้องเลย นี่ กินต้มไส้หมูครับวันนี้ จำเจียวมะนาวจุเจียวมะนาวหอมๆแซ่บๆตอนเที่ยงนี่ครับพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ โอ้ คิดว่าเปื่อยแล้วล่ะพี่น้อง
หอมตะไคร้โอ้
นี่พี่น้องไปบาทนี่
ย
คักบ่
หอม
คักสำเด้อ
ผมปี๊ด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 
มามาครับไส้มา
มีขมหน่อยใหญ่เบิ่งสีสันไม่น่าจะขม
ที่พ่อก็ลองสิสุรอบแล้ว
พ่อน้อยเอ้ย
ผู้ขายว่าเสลอรับประกันบ่
งั้น
รับประกันความขมให้มีขม
รับประกันความบ่ขม
ความบ่ขมแล้วว่า มันมีขมแม่
อืม
แล้วว่า
มันยังฮ้อนพี่น้องต้องระวังอย่าน้ำฮ้อนฟงเสือเราลบได้ใหญ่
ต้มใส่ตาเด้
โอ้ มันถือลมเย็นไว้อยู่ตัวละอย่าฮ้อนนะ จับเลยบัด
อันนี้นะต้มปลามื้อก่อนนี่บ่ได้เป่าเด้อ
เฮ็ดตอนใหญ่หลายพอ
บ่ขมดอกครับพ่อครับเป็นแต่นั่นครับ
ที่เมืองที่ไหน
บ่มีแบบเหลืองๆเลยครับเป็นแบบอ่อนๆ
ซิมเบิ่งกันนะตามขมบ่
อืมพี่น้องขออนุญาตบาดคำนะครับ
ขั้นขาวนะนี่จะมีขมตะกอนขั้นทางในขาวๆนะ
อื้อหือ
พอมันมันนี่มันบ่
ไอ้หนูว่าต้ม
แซ่บครับพ่อครับ
เออนี่ไข่ยกขันแสบ
น่ะแซ่บกว่าอัน
แต่ก็อย่างเนาะ
เออใส่น้ำมันต้มมากกว่าย่าง มันได้กินอันใส่ขาวๆมันนำ
โอ้
มันจะเป็นนัวๆ
น้ำย้อยมันบ่หรอ
ว่าเราถือตลาด
อืม
อืม
หม้องนี้ก็แซ่บเด้อครับนี่
บ่กระบกบ่เท่านี้
บกเดือนห้า
อ๋อบักบกบ่ครับนี่ครับ
บกเดือนสิบสอง
บักบกบักเหลี่ยม
นี่เด้ปลาจอยพาให้กินซะพอ <laughs> มันมัน
เออเพราะว่าว่างมีดลงนี่หาดย้วยๆเนี่ยมันเป็นไส้อ่อนดีตัวตัวนี้
สั่นก็อย่าเอามีดปาด
<laughs> มันอีหลีได้เลยนี่ไส้อ่อนอีหลีตัวนี้มันอ่อนปาดง่าย
เอาโลด
บ่ได้กดหยังเลยบัดนี้ครับ
แมน
เราก็รับประกันแม่เฒ่า
ย้วยย้วย
ร้านร้านอยู่บ้าน
โดนๆก็บ่ได้มาเด้อโด
เราใหญ่บ่ครับแม่
บ่ตอันตลาดบ้าน
ตลาดพฤหัส
ตลาดนัดบ้านคำกัง
แต่เก่าเราบ่ได้มาจักเที่ยเดะ
โอ้ยไอ้น้อยแฮะเจอกินเบียร์บ่
มามาซ้ายมานั่งครับผม
ของแท้เด้ออีแม่เลาว่าแหมพ่อใหญ่น้อย
อืม
นั่งหากิน
เออก็ของแท้นะครับ
เออผมรับประกันแม่บ่มีขมแล้วว่ะ
เพื่อเราใส่ปลอมมาขายเพิ่นก็ขายของ
<laughs>
สร้างเว้าเนาะ
ไปหาเก็บเวทีไปหยังลำลงฮ้านแล้วบ่มีคอนวอยใด
ลมเนาะมันโอ้ผ้าก็มีท่านได้เก็บกับฟองเงินเอ็ดประแดะ
อืม ข้อยน่ะเก็บแล้วคอนวอยนั่นน่ะยังแต่เฮาคอนวอยเจ้านั่นล่ะตัวมันจั่งสิถูก
เต
คอนวอยแพ็กปลาแดกครับพี่น้องครับผม ฟังทางพุ่นแล้วครับ
คอนวอยพ่อน้อย
ย้านย้าน
โอ้ยลมขนาดพี่น้องเลยผมปิวเวินเวิน
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งปลายไม้ก็ได้ค่ะ
ครับพี่น้องบาทนี่ ซอยแล้วแล้วก็ละกินแล้วได้จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากครับมากินไส้หมูครับมื้อนี้
ผู้ใหญ่มนต์ได้เคยมากินนำเรา
มันมาตากเขา
ห้องเพิ่นแน่พุ่นยามน
บ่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 ฮ้องดอก
อืม
เขาได้เกี่ยวข้าวยังบ่เอิ้นเรา
คือแซ่บไปแล้ว ส้มได้ใจขนาดเลย
ไปจัดฟันไป
โอ้ยรักอายเด็กน้อย
หมอเบส
วิธีการเดียวที่จะแก้ปัญหาได้คือจัดฟัน
มันก็ไปตามสภาพแห้วผู้เฒ่าละลูกเอ้ย
อืม
ไปจัดฟันมันก็มีคือนะมีคือเด็กน้อยวัยรุ่นสิบเจ็ดสิบแปดเด้เนาะพี่น้อง
เอาปลา
สีชมพู
ปลาอันนั้นเด้อเฒ่า ปลาอิหยังก็ปลาสัตว์ขายกล้วย
อืม เฮาท้าเว้ย แซ่บพี่น้องมาเลยครับ
เธอ ตอนใดเอาตอนขมๆให้เราได้พอ
บ่ได้เลาว่ามันบ่มีเลาว่า
อืม
เรามักขม
มือได้ตอนขมดูไหมมีแต่ไส้อ่อนดีอยู่
อืม
พี่น้องแจ่วฝีมือพ่อน้อย
แจ่วฝีมืออีพ่อ คักเลยเหรอ
อืมผู้ใดตำแจ่ว
น้อย เบิ่งหน้า
ฉันนี่แหละติ
แซ่บพี่น้อง
เบิ่งหน้าตารถ คนตำเจียวนี่
ผักหอมก็เราก็ปลูก
นั้นแล้วเนี่ยมันคัก
ใช่ผู้เขียวดีสิเอาเอง
ไปเฮ็ดหัวมาตั้งบักหลายหมื่นเด้แขวซ้ายน่ะ
โอ้ย ซื้อมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบได้คันนึงมาแล้วเนาะค่าแฮวเพิ่น
เขาก็บ่ได้อั่น
สี่หมื่นกว่าบาท
เขาก็บ่ได้มีปัญหาแขวคือเพิ่นเดะล่ะ
สิเว้าไปอิหยังติรถเกี่ยวข้าว
อืม
บ่ทันไปอยู่เดะเฒ่า
ฮะ
จอดซ่อมอยู่หั้น
นัว
คันเลยตอนเลยเนาะ นะบางยามันซิมใส่ขาวๆบัดนี้ซิมอ่อน สีอันคำๆจังหน่อยกัน
ตัวเองคือว่าป่วยแท้
แต่ว่าหามีมีขมเดี๋ยวพี่น้องขั้นตัวนี้เป็นขาวๆนะมีขมขั้นออกเดินหุยๆนะโอ้ไม่ต้องห่วง
แต่ว่ามีรอบนี้แหละครับที่แบบ
แซ่บๆ
ที่แบบบ่มีแบบ
อืม
มาพี่น้อง
ก็ยังว่า
แบบขมแกมครับ
แม่เห็นแม่ก็จัดเลยแหล้วเนาะ
แซ่บๆ
อื
มันบ่เคยเห็นจั่งซี้จักเที่ยแหมไสบ่เคย
ม
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บมาเด้อครับ
ได้
หนวดปลาหมึก
น้อง
และหนวดปลาหมึกรุ่นนั้นนะมันแซ่บ
ครับ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เด้อพี่น้อง
โอ้ซ้อนโบงมันอยู่นี่หมดบ่ลูกโอ้ยของ
บ่ได้ไม่ได้น้ำสดดอกเขา
เอาตำสดบ่
บ่ครับ
<laughs> สดแจ่ว
ตอนแรกว่าจะกิน
เจียว
แจ่วอีพอเลิศเลิศ
อืม
สดกัน
เบิ่งเลยค่ะผมผมหน้าผากปิวอะ
ผมแบบพับอยู่ไปเลย
คัน เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มส้มๆน่ะมันแซ่บโลดลูก
บ่ใส่น้ำตาลแม่เลากำลังสิบอกว่าบ่ใส่น้ำตาล
<laughs> อย่าเอาเสียแล้ว
เลาสิสื่อความหมายประมาณนี้
มันต้องเป็นสูตรนี้ได้ยาย เกี่ยวกับใส่หมู
บางอย่างจักหน่อย
ไว้มันมีเฮาเดียว
อืม
คือมืดสบาย ฝนจะตก
บ่แม่น มันเป็นอากาศ
เมฆมาก
กดอากาศ อืม
<laughs>
ต่ำอะพระอินทร์ล่ะ
ช่วงนี้พี่น้องกำลังเอ็ดเข้าโอ้ใจวีใจวอนถ้าได้ครับพี่น้องฝนตก ตากำลังจะแห้งว่าเมื่อแรงเขาได้เอาขึ้นเพราะว่าฝนทั้งลง ได้ตาต่ออีก ตอนซอยขึ้นใหญ่กันเลย
เบาแล้ว
พันเอามากินขึ้นใหญ่พลังนี่ ไปตามซอยเนี้ย อืม
ขอคำน้อย
หือ
ๆขอคำน้อยๆ
อยากกินตรงมันมันมันนะ โอ้โห
ที่นี่เคลียร์หรอบ่มัน
เห็นเคลียร์รอบหนึ่ง
เป็นเขาสีชมพู
แล้วสิฟ้าวเฮ็ดกับข้าว
อืมเอ็ดกับแกมคักเลยเนาะตำ
นะครับพ่อ
เอาเบียร์มาเบียร์มา
ก็จะไปซื้อเบียร์คาราบาวมาให้พ่อลองครับ
เมื่อหน้ารอบหน้าก่อน เฮามากินกับข้าวก็แซ่บอยู่ครับมี มีทันแม่นบรรยากาศมันก็เลย
มันบ่ใช่ <laughs>
อ๋อโชมเดี๋ยวเขา
พี่น้องเสิร์ฟ เจียวมะนาวสีหลายๆไหม
ฟันต้องย้อนถิ่ม ก็ถือไปทางคุณปากคือโยพี่
อืม
ครับพี่น้องเบิ้ง
โอ้ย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 พี่น้องโอ้ย กะละมังข่อยพี่น้อง
กะละมังที่เฮาเอ็ดอัน
บ่ได้
ล้างตาไว้ตกเลย ควันปุ๊บเลย
ฟ้าลมอ่ะ
เจ้าแล้วคนเหม็น
เบิ่งแน่งาอย่างไอ้อินกองเพียบๆ
ป๋า
โอ้ได้การอยู่ครับพี่น้องทำไมกับแกมนี่สุดยอดเด่น
เอ้ย
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ
กับเขาก็สุดยอดนะกับเขา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
เพิ่นจ้า
มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อนี่ ต้มไส้หมูจุแจ่วมะนาวนี่โอ้สุดยอด
มึงทำบ่เอาเคียงทับนี่ถาดปิวเลยนะ
แม่น
เออ
แล้วยังเฮาต้นกล้วยสิบ่ล้มซะบ่